อุ้ย ทะเลเดือด <laughs> น่าทานนะแม่นะ อ่ะ แล้วก็จะตามด้วยกะทิราดลงไปเลย ฉ่ำๆ นิดนึงนะ โอ้โห ดู เอาตามที่พี่ๆ ชอบเลยนะ ชอบแบบไหนนะครับผม ไม่มีผิดไม่มีถูก ทดสอบดูกัน ตามด้วยใบมะกรูด มา ชมกัน วันนี้มาทำห่อนึ่งทะเลนะ ส่วนผสมทั้งหมดก็จะเป็นกุ้งหมึกบดผสมรวมกันนะ แล้วเราก็จะมีหอยนะครับ หอยใส่ด้วยกันไปเลย เอ้ย ก่อนใส่หอยนะ เชฟขอใส่พริกสดลงไปก่อนนะ ขอใส่พริกสดลงไปก่อน ตามด้วยหอยนะ โอ้โห ทะเลเดือด <laughs> น่าทานนะแม่นะ อ่ะ แล้วก็จะตามด้วยกะทิราดลงไปเลย ฉ่ำๆ นิดนึงนะ โอ้โห ดู เอาตามที่พี่ๆ ชอบเลยนะ ชอบแบบไหนนะครับผม ไม่มีผิดไม่มีถูก ทดสอบดูกัน ตามด้วยใบมะกรูด มา ชมกัน มา มา เรามาวางกันเลย มา มาดูจะเป็นยังไงนะ เอ้ย หม้อเอียงๆ แฮะ หม้อเชฟเนี่ยก็เอียงแล้วนะ มา มาชมกัน สุกแล้วจะเป็นยังไงนะพี่ๆ นะ ปิดฝาไว้ ผมไม่รู้นะว่าจะนึ่งกี่นาทีนะ เดี๋ยวค่อยมาชมกันนะพี่ๆ นะ มาหั่นหอมรอเลย เป็นน้ำพริกน้ำปลาของเรานะ ชวบ ครับผม เดี๋ยวนะ โอ้ เชฟก็กึกกักกึกกัก เอา นี่นะ เอา ผงชูรสใส่ลงไป น้ำปลาใส่ลงไป โอ้ย ขาดบ่ได้นะ เอา ขอหน่อย นี่ มะนาว มะนาวหน่อยครับ มะนาวลงไป เชฟชอบเปรี้ยวหน่อย ความหอมนะ นี่ผมจะใส่ด้วยมะกรูด ใบมะกรูดตัด เพื่อความหอม <laughs> มา เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะ หม้อเชฟอาจไม่สวยเลยนะ มา เช้ง โอ้โห ปูเต็มเลย อ่ะ ราดกะทิไปเติมอีกหน่อย เอากะทิฉ่ำๆ แล้วก็อีกสักพักหนึ่งก็มาชิมด้วยกันนะ น้ำพริกน้ำปลาของเราที่ทำเสร็จนะ ดู พริกสดๆ ราดลงไปเลย อ๋อ ข้าวด้วย พี่ๆ ดู โอ้ ฝูงบินต่ำนี่ก็บินจังนะ โอ้ นี่ พี่ๆ นะ นี่ ผมจัดหนักให้เลย โอ้ย ฝูงบินต่ำนี่ บินนะ โอ้ย พี่ๆ <laughs> ทำเองแซ่บเอง ดูมีหอยด้วยนะ ห่อนึ่งทะเลนะ มา จะแซ่บขนาดไหนนะ เพิ่งเสร็จเลยดู โอ้โห ฉ่ำๆ เลย <laughs> พริกฉ่ำๆ เลย ขอลองก่อนนะครับ มีหอยด้วยนะ โห เด็ดด้วย พริกสดๆ โอ้ มีหอยด้วย ทะเลเดือด แล้วก็มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ พริกสดๆ โอ้โห แซ่บๆ อร่อย หอมมากเลย ดูสิพี่ มีหอยด้วยนะ มีหมึก มีกุ้งนะ บดผสมรวมกัน เดือดมากเลย เด็ด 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 มีหอย พี่เห็นไหมหอย กล้องมันโฟกัสยังไงไม่รู้เนี่ย ดู พี่ๆ ดู มีหอย เห็นหอยไหม มาหอยคำโตๆ หน่อย พร้อมพริกสด โอ้โห ดู หอยคำโตๆ พร้อมพริกสด จัดไป เข้า ขอบคุณครับ มาชิมให้พี่ๆ แล้วนะ อร่อยเยี่ยม